ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเด็กน้อยนะครับ มาเอาเอกสารมาให้เด็กน้อย ครับอยู่บ้านหนองสะแกนะครับ ครับ สวัสดีค่ะนางชื่ออะไรลูก
หรือยัง
หมากัดไหมลูก กัดไหมนี่นางหมากัดไหม <laughs> ไม่กัด <laughs> เอามีเอกสารอะไรบ้างเอาลองดู
สังกัด ลวกหัว มาบ้าน
เออ ไอเซ็นรับเอกสารสักหน่อยดูเซ็นรับเอกสารข้างๆกันเลยเซ็นทางชื่อ
อ้าวเอ๊ะลืมเอาเอกสารมาให้ได้หน่อยเนี่ย
เอออยู่ใน
เอาไปเนี่ย
ถามว่ามี แต่ ไม่มีเน็ต เอา
แล้วเขาเรียนไม่ได้เนี่ย
ไม่มันไม่รับรอง
มันไม่รับรอง
มันอะไรลูก มันไม่รอบรองหมายความว่าไง
เอามาโทรศัพท์มัน
มัน
ไม่ใช่รุ่น
อันนี้บ้านเราเนี่ย
ที่อะไรมากอย่างนี้นี่
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเปิดเน็ตไม่ได้เนี่ยเปิดเรียนไม่ได้เนี่ย โอเคครับอ่ะ
อ่านเอกสาร
ครูโยเอามาให้เราใช่ไหมหรือเราไปเอาเอง
เอกสาร
ไปเอาเองค่ะ
เราเองได้มาเยอะแล้วใช่ไหม หลายวิชาแล้วเนาะ
อันนี้เพิ่มเติมนี่ลูกเนี่ยอ๋อ
แล้วทีนี้อันนี้เพิ่มเติมเพราะว่า
อ๋อ
อันนี้วิชา
ตกหล่นครู
ภูมิตา
อันนี้วิชาอะไร
มินตา
อ๋อภูมิธรรมดี
วิชาพละ แกก็เลยนี่แหละทำรายงานเพิ่ม แล้วตอนนี้ ที่ให้มาชุดแรกล็อตแรกทำไปบ้างยัง
ได้ทำไหม
ชัวร์นะ
ทำนะคะ
ไม่ใช่พอเปิดเทอมจริงเรายังว่างเปล่าอยู่นะครู
<laughs> วันที่2ที่1ก็ต้องไปคืนครูกันลูกเด้อ นะครับลูก
ที่นี่ครูมีปัญหา นายธราเทพนี่พอ
รู้จักบ้านไหม
เวลาเทพเขาอยู่
รู้จักไหม
เพื่อนฝูง
ตรงไหน
ไม่รู้จักค่ะ
อุ้ย
อ้าน้องสแก
เอาก็บ้านเดียวกันไม่ใช่เหรอ
บ้านเดียวกัน
ม 2ลูก น่าจะ
32
อ๋อก็
ชื่อเล่นมีไหมคะ
มาดูได้ทีนี้กัน
หนูก็ไม่รู้จักชื่อจริงค่ะ
น้อง อ๋อแล้ว
บ้านมันใหญ่ขนาดนี้ซึ่งไม่รู้จักกัน
เออขึ้นรถไฟไปบ้านอยู่ตรงไหนพ่อไม่รู้เนี่ยลูก
ตลาเทพ2/12เนี่ย
สอง
ที่สอน แต่เขาก็ไม่เคยเข้าเรียน
<laughs> ครับ
แต่ก็เอาไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว
ยังไงก็ตามสนใจเรียนด้วย
จำชื่อเล่นนะคะ
โอเค ถ้าติดปัญหาอะไรยังไงก็ ครูติดต่อยังไงเอา
เบอร์โทรเราล่ะ
มีเบอร์ติดต่อ
โทรศัพท์ก็ไม่ได้
ทำไมเบอร์โทร
เอาแก้ไข
ครูโยบอกว่าเอาเบอร์นั้นเป็นเบอร์เก่าแล้วว่ะ
มันโทรไม่ได้หรอ
อืม
อ๋อเบอร์โทรให้ครู
เขียนเขียน
เอาเขียน
เอาเขียนใส่ไว้นี่นี่
เขียนเขียนข้างๆชื่อลูกอ่ะ
เขียนใส่นี่
เออใส่กระดาษเอา
โอเคครับ
บอกเบอร์มา
บอกเบอร์มา
อันนี้ก็มาเยี่ยมบ้านเล็กน้อยเอาเอกสารมาให้นะครับ
0 6 1 1 4 3
3722
7 2 2
อืม โทรมาก็รับลูกเด้อ
เราอยู่กับใครนี่ที่บ้าน
<laughs>
อยู่กับยายกับตา
อ่า
ตายายไปไหนหมดล่ะ
นะ
ค่ะ
ไปนา
แล้วก็แม่ก็เดี๋ยวก็กลับมาวันอาทิตย์
แม่มาจากไหน
มาจากแถวบ้านเอง
โอ้ยหัว
โคราชนี่นะ
ไปทำ
อ๋อเย็นก็กลับมาลูกเนี่ยโอเคครับ
จันทร์ถึงศุกร์นี่ไปทำนู่นกลับมาเสาร์อาทิตย์นี่
ไปพักนู่น
อืมคือแล้วการมีโทรศัพท์มีเน็ตแต่ว่ามันไม่รองรับใช่ไหมโปรแกรมอะไรลูกที่ครูก็สอนที่ไม่รองรับ
Google กับ Classroom
มี คลาสรูม
Google Class กับ Classroom โอเคเข้าใจตรงกัน
อ๋อแต่การรูเนี่ยมันเข้าไม่ได้
แต่ยังมีปัญหาโอเคครับอาจจะโน้ต
เอาเก็บภาพสักนิดนึง
อาหนามาลูกมา
มาตอนนี้เอา แดดลงพอดี
อันนี้บ้านใครก็ไม่รู้ <laughs>
เอา
ขอยืมถ่ายบ้านก่อน
ฉะนั้นนะ ก็เลย
มองหน้าครูลูก เออหนึ่งสองยิ้มด้วยมองไม่เห็นยิ้มไง โอเคครับ
โอเคเอาตั้งใจเด้อ
กูถ่ายไหม
ยังว่าเรียนก็เข้าไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ
กูถ่ายไหมหนูถ่ายให้
นี่อยู่
บ้านมันอยู่ หนองวอม
ครับ
ต้อง นั่งรถ
อายุ สนใจลูกสาว ไม่สน
<laughs>
สาวมีปัญหานี่ต้อง
เอาสนหน่อยเลยอันนี้ไป
เข้าถึงไง
โอเคครับไปขอบใจมากลูก
ไป
ไป
สวัสดีครับ